อยู่ใต้ฮ่มบักกูดคือเก่า ยามมื้อเช้าอยู่ใต้ฮ่มบักกูดคือเก่าพาพี่พาน้อง มาเบิ่งธรรมชาติคือเก่าค่ะ สดชื่นแจ่มใสอยู่ใต้ฮ่มไม้คือเก่า มาเฮ็ดอีหยัง ชมธรรมชาติเฮาชมข้าวชมน้ำ ของเฮามาเก็บบักกูดคือเก่าค่ะ บักกูดก็สิเอาไป เฮ็ดอีหยังได้หลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็คือพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ข้าวคือเก่า ยามมื้อเช้าเฮาก็มาเบิ่งทุ่งนาเฮาเนาะค่ะเนาะ สดชื่นแจ่มใสเสียงนกเสียงกากระจอบถ้าฟังแม่คือเก่า ฟังเสียงนกเสียงกา ตื่นขึ้นมาปุ๊บบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย ก็ออกมาเบิ่งข้าวอยู่หลังบ้าน มารับโอโซนอยู่สวนสะก่อนค่ะ อยู่สวนสะก่อน ธรรมชาติสดชื่นแจ่มใสเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ คุณนะ สวยงาม สวยงามข้าวเป็นข้าว หูยเพื่อนๆเอ้ย เพิ่นล่มอยู่ค่ะ หางโชว์งวงขึ้นสะโวะสะแวะโชว์งวงเข่านั่นแหมค่ะ พี่น้องค่ะจั่งซี้แหม โอ้ยเฮ็ดดี อันนี้งวงช้าง อันนั้น รวงข้าว เสียงอีหยังอีกล่ะบัดนี้ เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม พาพี่น้องมาทักทายซุมื้อซุมื้อนั่นล่ะ อยู่นี่ก็สิเป็นต้นบักกูด บักกูดกระดกคือเก่า เก็บทุกมื้อ เก็บไปหยังวะติ เพิ่นมา เพิ่นมาอันนั้นล่ะ แต่ว่าบ่ให้เพิ่นซื่อๆ ให้เพิ่นไป เฮ็ดหลายๆอย่างหลายๆแนวของเพิ่นล่ะ แบ่ง กันไปแบ่งกันใช้เนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใครอยากได้หน่วยบักกูด ก็เอามาเอาได้เด้อค่ะ เต็มเต็ม เพราะว่าต้นเพิ่นบักใหญ่เลยนี่ ก็ต้นบักกูดเต็มบักใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็ทงไร่ทงนา อันนี้ก็ต้นส้มโอ ส้มโอบ่ทันได้ออกหน่วยเลย ค่ะเพื่อนๆค่ะ พาพี่น้องสะอ่อนแต่รวงข้าวล่ะ เห็นพี่น้องเห็นบ่ รวงข้าวเนาะ โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่นัก ใหญ่คักใหญ่แน่ ต้นข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม ขอบคุณเพื่อนๆเด้อ ขอบคุณดินฟ้าอากาศ ขอบคุณทุกอย่าง ที่ซอยกำลังใจ ขอบคุณ ทุกอย่างทุกแนวล่ะเนาะค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ทักทายยามมื้อเช้าพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย